สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้แสบผู้สาวผู้วาวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้พี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่เหนียวพี่น้องเอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหมานไก่เหนียวครับไปตลาดย่ำใดกับบ่มีพี่น้องไก่บ้านน่ะ เบิดพี่น้อง ได้แต่ไก่เหนียวนี่แหละพี่น้องอะมาลุ้นกันว่าสิเปื่อยบ่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ <laughs> โอ้แซ่บๆน้ำผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับคำใหญ่ๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับสำหรับหนุ่มสกลแล้วจัดให้คือเก่าครับผมไม่มีปัญหาครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆน้ำกันครับผมก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับผมพี่น้องครับมาแซ่บๆน้ำกันคือเก่าขาดบ่ได้พี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆครับอ่ามื้อนี้ก็ได้บักแตง มากัดแก้เผ็ดแน่พี่น้องอ่ะอันนี้ก็เป็นเจียวพี่น้องเจียวเจียวพี่น้องบ่เห็นบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไว้นี่แหละครับ อ่ะสดน้ำมันฮ้อนน้ำกันครับพี่น้องครับป๊าดโต เบิดบ่พี่น้องว่า มื้อนี้ก็ได้ ยิ่งใหญ่อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ อยู่ไกลอยู่ไกลมาเด้อแซ่บๆน้ำผมครับพี่น้องเออเขาสูมือเถอะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลูกผมจักบาทเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ยังไงนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเขาติดมือให้มือลูบหัวพาพี่น้อง ก็แม่นความเพิ่นอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ขาครับพี่น้อง <laughs> ต้มแนวนี้เลยครับ โอ้ย อืม เปื่อยอยู่พี่น้อง ทั่วพี่น้อง อืม มาพี่น้องแซ่บๆผมครับคักๆพี่น้องเปื่อยอยู่เปื่อยอยู่พี่น้องกินได้อยู่ครับ หน่อย ปานไก่ตีผู้เล่นี่พี่น้องเหนียวครับ พริกหน่อย พี่น้องเอ้ย แซ่บครับผม มาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลผ่านไปผ่านมามากินนะผมครับผม สดน้ำนัวๆ ปะพี่น้องเอ้ย สีออกเป็นโตเลยพี่น้องผม โอ้มีแต่ตอนใหญ่ๆแท้ละพี่น้องเอ้ย กินได้บ่นี่ อืม ผมว่าต้องต้องเอาไปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไก่นี่ จังสิเสียบ เดี๋ยวมือหน้าสิรอมันมันหนึ่งเบิ่งดูพี่น้องมันกินได้บ่โอ้แต่ต้มนี่ก็โดนพี่น้องใช้เวลาโดนครับ อืม เจ้าบักขามพี่น้อง เจ้าบักขามเปียกแซ่บ อืม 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 ออกไปใส่มานี่ อืมคักพี่น้องเอ้ย หอมสมุนไพรพี่น้อง ตะไคร้ใบมะกรูดครับ ปิดปานนี้ยังบ่ออกอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้า แซ่บคือเก่าล่ะครับจังใดก็ได้ อืม มาพี่น้องมา ซดน้ำร้อนๆนำกันครับ ผมสิพยายามบ่ใส่ข้าวหลายพี่น้อง กินแต่ไก่ เบิ่งขานี่พี่น้องเอ้ย บักใหญ่นึง มันเปื่อยบ่นี่พี่น้อง ปากทั่วห่อน สดเจียวบ่ายพี่น้องเลย บ้า ขากได้ละพี่น้อง มามาพี่น้องแซ่บๆ มีแต่ไก่เหนียวพี่น้องเลยในตลาดก็ได้ไก่บ้านกับบ่มี มีไก่เหนียวก็กินไก่เหนียวนี่ตัวครับพี่น้อง แซ่บๆอีกคือเก่าล่ะครับผม ปัดโท พี่น้องเลย แข็งโป๊กเลยตัวนี้ป๊าด เดี๋ยวพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ อาจสิสกปรกแน่ ทำบ่ลุยกับบ่ได้เด้พี่น้องเด้ไก่รุ่นนี้ต้องลุยครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งแน่นักหน่อยครับพี่น้อง ใส่มือแน่ ใส่ซ้อนแน่ อืม นัวพี่น้อง ต้มไก่ใส่มะขามเปียก สมุนไพรหลายๆพี่น้องเอ้ย อืม คักแท้พี่น้องเลย หมานแต่ไก่เหนียวนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> มาให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ธรรมดาครับ เนี่ยมันเปื่อยอยู่พี่น้องแต่ว่าตรงตรงคอตรงหยังมันมันบ่เปื่อยพี่น้องเลยมันบ่ขาด มันบ่คือไก่บ้านเด้ครับ ทำไก่บ้านเนี่ยโอ้ยต้มโดนป่านนี้มันสิกินได้หรือ เละเบิดแล้วครับ อันนี้ต้มโดนซ้ำใดก็บ่มีผลพี่น้อง พี่น้องเอ้ย สุดเจ้าอีกจักบาทครับพี่น้อง คักๆพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้อง คักคักพี่น้อง เบิดพี่น้อง เบิดก็บ่คักปานใดพี่น้อง มันเหนียวพี่น้อง เนื้อมันเปื่อยอยู่แต่ว่าตามคอตามหยังมันดึงบ่ออกครับ เดี๋ยว เนื้อมันพี่น้องเลย ของมันเปื่อยมันก็เปื่อยอยู่แล้วครับเพีย นี่คือจังสีมันเปื่อยอยู่ครับ เพราะมันไก่ตีพี่น้อง แล้วมันเป็นไก่แบบไหนพี่น้อง อันนี้ก็ได้ผมก็ไม่รู้คือกัน คักคือเก่าเหรอครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้ คักคือเก่าเหรอครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ แซ่บๆน้ำผมคือเก่าครับพี่น้อง มักได้สดน้ำเลยพี่น้อง คักพี่น้องเอ้ย อิ่มพี่น้อง ดีแต่บ่ใส่ข้าวหลายพี่น้องใส่ข้าวหลายนี่กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย นี่ครับบ่ทันเบิดคักปานใดครับ ก็เหลือติดแน่กระดูกแน่นะ พี่น้องครับก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะเป็นเมนูบ้านๆเฮาเป็นเมนูต้มไก่พี่น้อง <laughs> ต้มไก่เหนียวครับโอ้ย เอาครับเอา สุดท้ายก็บ่มีหยังคือเก่าครับผมหนุ่มสกลฝากพี่น้องไว้เด้อครับพี่น้องครับพี่น้องเมืองแล้วมักกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อจังบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมหนุ่มสกลคนโก้ครับพี่น้องครับ อย่าลืมเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ผมเด้อในการเฮ็ดคลิปครับผมพี่น้องครับการกระทำใดวาจาใดของหนุ่มสกลเด้อครับบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้อง แล้วขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามผมครับผมพี่น้องครับผู้ใดที่เข้ามาติดตามก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับ เอ้าผู้ใดบ่ทันติดตามกดเบิ่งคลิปแล้วมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะเอ้ามื้อนี้หนุ่มสกลลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ